ยินดีต้อนรับทหารเรือพร้อมเพรีย ชุมชนเรามาร่วมแบ่งปันไมตรี ผ้าขาวมาลายสีจากใจพลีฝากไว้ให้ท่านเติมความทรงจำดี คณะนายทหารเรือรุ่นที่เจ็ดสิบมาเจอ ชุมชนน่ารักเราคอยด้วยใจอุตสาหะ บ้านเรามีแต่หัวใจไม่ใช่หมู่ตลกนะ รักแท้จริงอยู่ตรงนี้ให้เห็นชัด ท้องฟ้าเคลื่อนมาแม่ไม้ยิ้มแย้ม ดวงดาวส่องฟ้าไม่เคยหมดสี บ้านเรายิ่งใหญ่ในใจพร้อมพลีเพลงนี้ตอนรับท่านด้วยรักถึงดีใจ มุ่งหมาย
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap. Angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet.
ปลื้มปิติยินดีได้พบผ่านแบ่งปันความสุขผ่านผ้าขาวมาฝาก แต่ละสีสื่อถึงรักและ
นะคะและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบสามอนุสรณ์ค่ะ ดิฉันนางสาวสุปราณีโสภาขยัง ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบสามอนุสรณ์นะคะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากที่มีโอกาสได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในวันนี้นะคะของคุณครูพร้อมทั้งผู้ปกครองไว้กับทุกๆท่านถ้าเกิดว่าทุกๆท่านได้มาในโอกาสหน้าก็จะพยายามทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนของเรานะคะแล้วก็ ฝาก ฝากตาดำๆในตรงส่วนนี้ไปด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
นี้ก็เพื่อนน้องขอขอบคุณมากๆเลยนะที่ช่วยกันดูแลของโรงเรียนนี้ กันไปตลอดนะครับก็สุดท้ายนี้ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะครับก็จง ปกป้องคุ้มครองให้ท่านผอ.และก็คณะโรงเรียนนะครับ บริหารโรงโรงเรียนนี้ด้วยความก้าวก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขออย่างเดียวสู้ๆนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอให้ทุกคนรับทราบนะครับ ครองต้องช่วยโรงเรียน เวลาลูกหลานเราอยู่ที่บ้าน ต้องช่วยอบรมลูกหลานเราให้ดีให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรม ช่วยเหลือพ่อแม่กตัญญูกตเวทีอันนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะถ้าครูไม่ช่วยเนี่ยเราปล่อยภาระให้โรงเรียน โรงเรียนเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่าแปดชั่วโมงไม่สามารถสอนทั้งวิชาความรู้สอนทั้งคุณธรรมศีลธรรม เอาไม่อยู่ ดังนั้นผู้ปกครองต้องช่วยจะช่วยกันไหมครับ ช่วยไหม ช่วยนะ อีก
คุณครูนี่คือ ทรัพยากรเดียวที่รัฐบาลส่งมาให้แล้วเต็มที่กับโรงเรียนนี้จริงๆแล้วนะคะนี้ส่งเด็กไปสอบที่โรงเรียนจุฬาภรณ์สามคนไม่ได้สักคนก็ดีก็จริงแต่ว่าผอ.รู้สึกดีใจมากที่เด็กๆอยากไปเพราะหนูอยากให้ทุกคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจก่อนตอนนี้ไปถามเด็กตอนแรกๆมาใหม่ๆหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรเด็กๆไม่รู้ หนูได้ถามผู้ปกครองผู้ปกครองเคยบอกไหมว่าเด็กๆโตขึ้นต้องเอาการศึกษามาเป็นตัวนำในการเดิน ผู้ปกครองก็แล้วแต่มัน <laughs> นะคะแล้วแต่เขา เขาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราก็ประชุมผู้ปกครองและสร้างความเข้าใจกันใหม่ว่าช่วยหนูหน่อยนะคะอย่างแล้วก็มาเช็คกับผอ.ผอ.ก็นั่งทำกับเขาด้วยกันอันนี้เป็นการขับเคลื่อนเพื่อให้เขาอ่านออกในภาคเรียนแรกนะคะภาคเรียนนี้เปลี่ยนใหม่หารูปแบบใหม่มาทำสำหรับเด็กก็คือ พัฒนา เอ็ม ที คนไหนพัฒนา เอ็ม ที มีสองวิชาภาษาไทยกับคณิตศาสตร์เอาคุณครู
เราตั้งใจให้ท่านได้รู้และเห็น ชุมชนนี้ยิ้มแย้มแสงไฟไม่ตรีไม่เห็น เรือนี้ไม่เคยเด่นในเมืองไกลแต่ยังเป็นที่พักใจสำหรับท่านนายทหารทุกท่าน ท้องฟ้ามาเยือนมาเยี่ยมรับกลับ ดวงดาวพรางพราวใจจะไม่มีสิ้น ที่นี่บ้านเราต้อนรับด้วยยิ้มแพ้วและหอมกลิ่น ทางทหารที่ดีพร้อมใจ จากวันนี้ถึงพลี ปลื้มปิติยินดีได้พบผ่านแบ่งปันความสุขผ่านไม่เคยหมดสิ้น บ้านเรายิ่งใหญ่ในใจพร้อมพลีกายนี้ต้อนรับท่านด้วยรักที่มีใจมุ่งมั่น มา หมาย ถึงพลี